ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมหาเฮงพามวล มหาเฮงม่วนชื่น
มาถึงแล้วค่ะนายช่างหอระฆัง
เออ ไอ้สั่ง
หอระฆังจะลงมือหรือว่ามาหาเอง
ไอ้สั่งหัวละข้างกับมาแล้วครับเด้อ สำหรับมือนี้ มาทีม สร้างทีมไผทีมมัน ทีมสร้างองค์ปู่กับมา
ค่ะ
อ่าทีมเซตหัวละข้างใหม่กับมา
ค่ะ
อ่า นะครับเนาะ บรรยากาศภาพรวมนะครับเด้อ อืม
ความคืบหน้า
ความคืบหน้าครับผม
อันนี้คืออันนี้ที่ที่ให้ช่างหอระฆัง
ก็ย้อนสายบุญนะครับเด้อเสียดอันอัน ขึ้นมาได้ก็ย้อนสายบุญ อืม โอ้บรรยากาศเป็นกันครับผมเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะ
ผู้บางคนบอกว่าโอ้ยจะมาขัดซอยเด้มาสันว่า
อืม ก็คือ
ก็จะ
พิมพ์นะครับเนาะพิมพ์ที่เพิ่นกำลังเฮ็ด รอบอกออกมาเฮ็ดงามขนาดพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาอันนี้ก็มาเบิ่ง
เอาเลยนะคะตามสบาย
อืม โอ้นี่ครับอันก็คือเพิ่นกำลังเฮ็ดเก็ด
ด้านโน้นเก็บแล้วมาหาเอง
พิมพ์บล็อก บล็อกเก็ด อืม
อืมโอ้
อืม
เป็นแบบนั้นเหรอโอ้ด้านโน้น เป็นเห็ดเก็ด
อืม อืม
ใส่แล้วเอาไปตากด้านนี้คือแผงหลังบอกค่ะคุณพี่
แผงแผงหลังแผงหลัง
อันนี้
อืม
แผงหลังขีบหลังนะครับเนาะ
สีเหลืองลาย สวยมาก
มาเฮ็ดมีคนฝันดีบ่เนาะ
ว่าเพิ่นยังฝันอยู่ตัว
ฮะ
ฮะ
ถามเพิ่น
ฝันดี
เอาเมื่อวานเขาก็ทุบนั่นเลยออก
เออ
หน้าที่ ที่ไอ้องค์หน้าเนี่ยเมื่อวานเขา
เออ เออเห็นเห็นเห็นครับ
ฝันว่ากัดมือว่าซั่น
ยังอ่ะ
ถามเพิ่นนี่นี่
อืม
ว้า
อืม
วางไหนเกาะ
ยังกัดมือพี่
วางไหนก็สัมภาษณ์แน่พ่อ
ผู้อยู่ใกล้ๆนี่
โอ้ย
ฮะ
ฝันหยังบ่มีหยัง
เอาฝันจังไดเว้าความฝันให้
อืม
ว่าแม่พี่น้องรับชมรับฟังได้ไปยัง
โอ้ย ตายตาย
ฮะ ว่าจังไดก็ฝันจังไดก็อยู่นี่
ฟันดีเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนี่ย
เออ สร้างพุ่นมาเฮ็ดอ่า
คุยไปด้วยทำไปด้วยค่ะไม่ไม่ไม่ต้อง
องค์ปู่นี่
ไม่ไม่ต้องว่าง
อืม สร้างผู้เพิ่นมาเฮ็ดอ่า
ผู้เพิ่นว่า ปั้นแผงหลังบ่เมื่อคืนฝนตกฟันบ่พี่
อ่า เพิ่นฝันฝันจัง
อืม
เห็นงูใหญ่
ไดก็บ่
งูใหญ่
หรอก
ฮะ
อืม
อันนี้งูใหญ่มากก็เป็นเป็นผู้ดึงหางเพิ่นน่ะนั่นดึงขึ้นซะท่านอยู่นี่หัวลังข้าง
ท่านอยู่หอระฆัง
ท่านอยู่หอระฆัง
อืม
งูใหญ่
เออเมื่อคืนนี้ฝัน
งูเลยครับนี่แม่นเนาะโอ้ย
อืม
โอ
ไม่เป็นไรค่ะบรรยากาศจริงเราไม่ได้
้
ผมว่ามันทุบผู้ดีได้ผมว่า
เออคนฝัน
โอ้
ลื้อออก
หมู่บ้านหมู่บ้านเฮ็ดหยังก่อนค่ะ
ลื้อหัว
เพิ่นเลื่อนหมองอยุติดองค์ปู่นี่ล่ะ
เรื่องหัวพญานาค ดูหัวปู
มโนราเพิ่นนี่
บาดนี้เพิ่นนั่นก็เลยมาฝันบ่ครับเมื่อคืนนี่
เลยฝัน
อืม
ว่าจังใดครับ
คืน
ก็เลยฝัน
ฝันบัน ก็เลย
ทุ่มหนึ่งบ่ได้ฝันตาแต่นอน
ดึงเงิน หางเพิ่นน่ะนะหางเพิ่นน่ะมันเพิ่นเลยโง่มาก ตาป่าตกลงมา
ฮะ
ข้าวปลา
ป่าข้อป่าเลยจำมาปีป่า
เจ้าไปดึงหางเพิ่น เพิ่นเลยโง่หัวกลับขึ้นมา
ดึงส่วนโตส่วนหางนี่ละคือกันละ
ฮะ
ดึงส่วนหางส่วนตูเพิ่นนี่ละ
เออ
ดึงลงมา
ดึงลงมาเพิ่นเลยอวยผมหัวมาเพิ่นเลย ทิมข้าป่าลงมานะข้าป่าข้อป่าเชียงป่าจำมาปีป่าตกลงไปพื้นพี่ละ
โอ้ เฮียใส่เจ้าบ่ ทั้งปลาเข็งปลาคอปลาหยัง
อืม
กองเจ้งเพ่งเลย
เออ ดึงได้หลายแล้วเพิ่นเลยบาดนี้ ขอได้สาวตู่คุณลงมาเลยนะ
ครับผม
สาวมาเพิ่นเลย โง่ข้อเลยตกลงมา
เออ
อืม
ตกลงมาเลยบัดนี้มันพึ่งข้อใส่ข่อยคือ
ตั้งตัวพึ่งข้อที
เออ
อืม
ตั้งตัวแล้วพึ่งข้อมือก็เลยเอามือไปขังไว้สินะเพิ่นได้ ซบผมมือ เลียดเต็มมือผม
เลือดเต็มมือ
พาด เลือดเต็มมือเลย
อืมเลียดเต็มมืออยู่บัดนี้
สีแดงว่าเห็นสีแดงครับว่า
เลือดเหรอ
เออเลียดสีแดงอ่ะล่ะ
อื
บัดนี้
ม
เลยลูกพี่เพิ่นนั่งอยู่เพิ่นแล้ว
เออ
ค่ะ
ห่วยไปเอารถมาไปเอารถมาไปหาหมอว่าซั่นตายว่าซั่น
โอ้
เออเลือดสะเลือดไส้
เลือดเลือดออกไหล
เออ ท่านเลื่อยหูเมียเท่านั้นหูเมียด้วย
ย่านหลายเต็มหูเมียก่อนบ่
พระเสด็จ
เออเลื่อยเสด็จเลื่อยหูเมีย
อ้าว
อืมจับหางปูเลย
เท่านั้นแหละ
ที่นี่เนี่ย
สาว
สาว
คอย
จับหาง
ลงมาบ่
ถามนะ
จับส่วนตูพุ่นละตัวบักใหญ่ที่ทอแข้งพี่ละ
โอ้ไงเลยเนาะค่ะเนาะ
องค์ใหญ่เลยสีเขียวสีดำ
ดำปึ๊ด ดำปึ๊ด
สีดำ
สีดำเออไม่งั้น
แต่ว่าตอนที่เพิ่นอาคาบมือนี่คือเห็นเป็นเลือดสีแดงเลย
เออเลือดสีแดงเลย
เพิ่นสกมือเจ้า
เออสวบ
อืม
ขอมือขังไว้ที่หน้าพุ่นเลย
เออบังไว้เตี้ย
เออ สวบไปบัดนี้แขวเข่าสามแขว
เกี่ยวกับซะ
เออแขวเพิ่นน่ะ
มันเลือดออกไปเลยเอิ้นลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ ลูกพี่ว่าแม่นยังงูว่าซั่น ไปแต่แม่งูกัดมันสิตายได้จักหน่อยว่าซั่น
เออเลือด
เอาไปเอารถมาไปหาหมอว่าซั่นเลยเสด็จเท่านั้นน่ะ
อืม
เอาที่เนี่ยมือมือข้างเดียวแมันบ่ครับ
เออมือข้างเดียว
มือหานิ้วนี่ แล้วก็แขวเขากัดเขาสามแขว
อืม
อืม
โอ้
แอดขออนุญาตถามอ่าอายุผู้ผู้ฝันเนี่ยค่ะ
หน่วยมันมันรักหากลัวหรือบ่
ผู้พ่อ โอ้
ที่เขาหกสิบแล้ว
ที่เนี่ยได้ลงทุนตัวใดไว้ไป
อืมแล้วแต่มาเฮ็ด
มันว่าจะซื้อเจ็ดหาหาเจ็ดนี่แหล้ว
โอ้
คิดว่า
อืม
ท่านไหน
คิดว่ามันบ่ ทำบ่ทันได้ซื้อ
ท่านได้ซื้อ
สิลงทุนเจ็ดห้าห้าเจ็ด
บ่ทันได้ซื้ออันนี้ตัวใดจักตัว
บ่
อืม
มีแต่คิดว่าตัวนี้
แต่คิดว่าตัวนี้แหละ
อืมฟัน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 
แต่ว่าเมื่อคืนก็ได้มาฝัน
เพราะว่าหมู่บ้านนี่เพิ่นทำ
บ่ได้คิดเลยฝันเห็นก็เลยว่าสิคิดเอาตัวนี้ละ
โอ
อืมงั้นยิบก็จะยิบตัวนี้แหละที่
้
เออบ่ท่านได้คิดเห็นฝันแล้วก็เลยสิคิดเอาตัวนี้
อ่าเพราะว่ามือเพิ่งมือขึ้นนี่
โอ้ก็ได้ ตีมาเป็นคือว่าสิเป็นลักษณะนี้
ลักษณะนี้เขาสิแม่นบ่แม่น
อืม อืม
เจ็ดหาที่ครับ
เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่ละ
โอ้ โอ้มือก็หาที่
เออมันก็หานิ้วดิมือหานิ้วดิ
เออ
มือห้า เจ็ดก็คือหมายถึงพญานาคอยู่แล้วเนาะสัญลักษณ์เพิ่น
ก็งูอยู่แล้วพญานาค
ค่ะ
โอ
งูกับเจ็ด้ เจ็ดก็คือเจ็ดไปเลยก็เท่านั้นเดี๋ยว
แม่น
อืมแต่ว่าเลือดแตกสะเลย
เอาง่ายๆเด้อตี
แต่พอทราบอันนั้นแหละก็เต็มองมือนี่ซื้อ
อื
มันว่ามันสิย่อย
อืม
ม
ปกๆเด้
อืม
เพิ่นค่ายป่าค่ายหยังออกแมันบ่เพิ่นได้มาโชกเจ้า อืม โอ้บ่เป็นสิได้โชคไงบ่เนาะ
อืมเพราะว่าเพิ่นถือ
เฮ้อ โชคไงเขาแล้ว
ก็เท่านั้นละ
อันขอถามตืมนะครับอันรถลูกพี่นี่มันป้ายทะเบียนอีหยังเนอกบ้านนี่
เออรถลูกพี่
ว่าท่านใดไปเอารถจ้อยมันหูเมียก่อน
โอ้
บ่คันมันไปเอาดิสิไปเอารถคันใดคิดว่า
เออคิดว่า
จักสิเอาคันใดบ่ทันรู้จักว่าไปเอาคันใดมันหลายคันสามคันพุ่นเนาะ
โอ้เพิ่นหลายคัน ว้าย รถหลายคันแต่ว่าลูกพี่ก็คือว่า
พี่ใหญ่เพิ่นล่ะ
สิ เออสิไปเอารถ
สิแม่นรถเพิ่นนั่นล่ะติ
มาพาไปโรงพยาบาล
เออ รถคันขาวใหญ่ๆน่ะ
อืม
คันจอดอยู่
นี่บ่ครับ
อืม
คันแมนเต
ขั้นแมน
คันแม่นหวะ
คันแมนก็คือว่าสิแมนคันนี้
คือว่าสิแม่นคันนี้ล่ะบอกลูกพี่เพิ่นไปเอารถมา
โอ้ ตกใจเต็มที่เอ้ยเดือดก่อน โอ้คันเป็นซื้อพี่ก็จะซื้อเจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่เตี้ย
ครับ
อืมบ่ได้โชคไงหรอกเนาะบาทนี้เนาะ ลอตเตอรี่ไปใส่เนาะพี่น้องเอ้ย ซื้อมาม่าเนาะให้พ่อเพิ่นหยิบให้เนาะนี่
เต็มมือเลยดิ
โอ้ เต็มมือนี่เนาะ
เต็มมือบ่มาหาเอง
เต็มเต็มแต่มือนี่ล่ะเรียก
เป็นแนวทางเลยค่ะเด้อผู้คนอ่าปั่น
อืม
ผมผู้ใหญ่นี่ละ แอดมิน
อืม
มาขออนุญาตสอบถามพูดคุยกับเพิ่นเพราะเพิ่นฝันมาหลายมือแล้ว
ที่สำคัญพี่ พี่ไปเรือนั่นแม่นบ่ เมื่อวานนี่
เออเรือนั่นหมู่บ้านนี่เด้
เออ
อืม
ก็เลยมาฝัน
หมู่บ้านฝันเมื่อคืน
นี่หมู่บ้านฝันเมื่อคืน
อัน อันแควสามแควนี่บ่เกี่ยวแม่นบ่
ก็เลยขอ เกี่ยวบ่เกี่ยวหรอก
อืม
เดี๋ยวเบิ่ง
เออเอาก็เดี๋ยว
แม่นแต่แต่มือครับ
กับเพิ่นน่ะติ
เพิ่นเพิ่นหัวเพิ่นนี่ตกมา
อืม
หัวหนึ่ง
เก้าเจ็ดบ่หัวเก้าเจ็ด
อืม
นี่เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าห้านี่ละ
โอ้เอาพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
เจตนาเบิ่ง
อ่าบ่แน่อาจอาจจะ อาจจะเป็นหนึ่งห้าที่จังไดคือแต่ว่าที่เนี่ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นมักก็คือส่วนตัวเพิ่นก็คือเจ็ดห้า
ส่วนโตส่วนโตส่วนโต
เจ็ดห้าหนึ่งห้าเอา
เออเพิ่นตีตามนั้นเลยมือก็คือหาเพิ่นว่า
อ่าเจ็ดกับหนึ่ง อืม
อันนี้คือทีมนั่งจัง
โอ้
ปั่นองค์ปูใหญ่เอ้า
ปาฏิหาริย์เว้ยเพิ่นจังได๋จังไปฟันพ้อจั่งซั่นเนาะ
มามาปั่นหลายๆมือหัวตะสิฟันนี่บ่
ผมก็ที่ฝันไปทุบมันเพิ่นออกเมื่อวานนี่นะ
ค่ะค่ะ
อืมอืม
ทุบทุบปู
ทุบมันทุบปูออกเมื่อวาน
ก็เลย
โอ้ดำคือลือได้แม่นบ่ครับ
สีดำ
เออ จำตัวบักไงเลยว่ามันน้อยเลย
อืม ตัวบักใหญ่
วันตัวแข้งสิ
อืม เอาขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆว่าเพิ่นเพิ่นให้แนวทางได้นี่เพิ่นให้แนวทางเขาได้นี่
มาพี่น้องที่พี่โสกับเพิ่น ค่ะ
อ่า
ขอตาเพิ่นนะผู้บอกขอตาเพิ่นตาแก้ว สองหน่วยก็เลยไปฝันนั่นล่ะ
ฮะมาได้ก่อน
เอาแม่ไม่รู้ ทุบยังก่อน
ขอตาแก้วเพิ่นแก้วอยู่ตาเพิ่นน่ะนะ
โอ้ขอ
ขอเพิ่น
แก้วยุตาองค์ปู่เพิ่นคือหมายถึงองค์เก่าแห่งมหาเฮง
เออ
บ่องค์
นั่นแม่องค์ที่อัน
กินนารีกินนารี
กับมโนรา
กินนารี
มโนรายังอยู่ อ่าคือเพิ่นติดอยู่ข้างในน่ะเพิ่นติดกับองค์ปู่สีสางเพิ่นเลยไปทุบออกเพราะสิได้อันนั้นจะพาไปเบิ่ง
อืม อืม อืมเดี๋ยวจะพาไปดูจะได้เห็นภาพชัดๆว่าเพิ่นหมายถึงว่าทุบวงใด
เห็นอยู่หม้องหั่น อืม ขอได้ได้บ่ล่ะ
ต่อฟันเมื่อคืนนี่
ก็เอาก็เอาตาเพิ่นนั่นล่ะสองหน่วยนั่นล่ะ
ไปนำ
เออไปไว้ในรถ
โอ
บัดเดือน
โอ้
้
มันเลี้ยงมากก็เลยฝันถึงนี่ฝันจังซี่ล่ะ ที่แก้ให้ฟัง หมู่บ้านนี่เด้
อืม อืมเพิ่นก็ได้ นำไปเลยเตี้ย
นำไปตัว <laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
อ่ารถคันใดรถเอ้ยเอ้ยรถคันใดรถเจ้า
รถพุ่นน่ะคันขาวจอดอยู่โกบโกพุ่น
รถกระบะอะ
เออ
เป็นไปได้คือความเป็นจริงคิดว่าน่าจะเป็นท่านนี้ที่จะพาไปแต่ว่ายังไม่ได้
หัว
ถึงเมื่อก่อน
อาจจะเป็นรถลูกพี่ที่พาไปก็ได้บ่รู้
บ่รถเพิ่นต่างหาก
อืม
บ่รู้จักว่าคันใดที่พาไป
รถเพิ่นต่างหาก
เออเพราะว่าเพิ่นตกใจเนาะเลือดมือมันเต็ม
เออ
บ่ท่านลูกพี่บ่ท่านได้ลูกไปเอารถจ้อยมันเล่นของเมียนะ
เออผู้เมียก่อน
อืม
เมื่อว่านั่นบ่
เอา
แต่ว่าตานี่อยู่ในรถท่านไหนพี่
อยู่รถเรา
ตานี่อยู่รถพี่เห็นบ่ ตาอยู่รถพี่
คันนั้น
ขั้นกระบะตอนเดียวว่ะ
หัวเดียวบ่ครับ
ครับตอนเดียวเลยครับ ตอนเดียวละ
อ่าตอนเดียวได้แอดมินขออนุญาตไปให้พี่น้อง
เออเดี๋ยว ขอไปถ่ายอ่า
เอฟ ซีซองน้ำกันเด้อ
เนาะครับเนาะ
ว่าเป็นหยังเนาะคุณพี่เนาะ
เออว่าเป็นหยัง
เพราะว่า
อืมอืมเอาตามนั้นครับเดี๋ยว
เพิ่นมุ่นไปไว้พุ่น
เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผมนี่บ่
เดี๋ยวพาไป
อ่า รูป
ไม่
อ่าเป็นรูปกินนารีเป็นรูปหยังอ่า
หัวอยู่นี่เนาะไปกิน
ครับผมหัวอยู่นี่
โอ้ อืม
ป่านเพิ่นเลยทุบเพิ่นสิเฮ็ดให้มันแล้วเพราะว่าคันบ่ทุบก็เฮ็ดบ่ได้เนาะพี่เนาะ
โอ
อื้ ม
ดีมาก
ที่มาที่ความฝันของเพิ่น
พอเพิ่นทุบ
นี่ได้เห็นแต่เงาเลย
ครับนี่ล่ะ
พอเพิ่นทุบปั๊บเพิ่นก็เลยฝันเมื่อคืนนี้
อันนี้ก็เป็นโผล่ขึ้นมาจากพื้นมันด้วยครับนี่
อืม
อืม นี่เพิ่นทุบเพิ่นยังสิได้ทำงานของเพิ่นสะดวก อ่านะครับเนาะ เอานี่แหละครับผมที่ต้นต่อที่เพิ่น
ผู้เป็นฝัน
อ่าความฝันขึ้นนี่เนาะครับเนาะ อืมเพราะว่า งานมากก็เห็นอยู่
ง่ายครับเนาะ
อืมเพราะว่า คิดว่าอยู่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดแบบใดค่าอันนี้นะ เพราะว่ามันเหลือหมองนี้หมองเดียว
อืมใช่
อืมว่าสั่นคันบ่มีหมองนี้ก็ คือแล้วหมดเหลือเหลือหมองนี้หมองเดียว อ่าเออพอได้อันนึงโผล่ขึ้นมานี่ นะครับเนาะเอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งรถอ่ะ นายสร้างเพิ่นนะครับเนาะอ่ารถ เพิ่นนะครับเนาะอันนี้ก็คือเป็นรถลูกพี่ อ่าเพิ่นมาเสียวมา อ่าบ่แน่เนาะครับแต่ว่าเพิ่นเสด็จก่อนนะครับเนาะเพิ่นมาเสียวพารถลูกพี่ไปโรงพยาบาล อ่าแต่ว่า
ให้ลูกพี่พาไปโรงพยาบาล
บ่บ่ทันได้ไปซ้ำเพราะว่าเพิ่นหูเมียก่อน
โอ้
อ่าป้ายรถลูกพี่นะครับรถรถอ่าหัวหน้าคุมงานเพิ่น ก็คือแปดสองห้าสี่
อืม
นะครับเนาะแต่ว่ารถส่วนตัวรถเพิ่น
อืม
ที่ผู้เพิ่นฝันน่ะ
นายช่างที่เพิ่นฝันแล้วก็ตาก็ยุ่งเพิ่น
เออ ที่ ที่ว่าเพิ่นเอาตา
เพิ่นออกขึ้นรถ
ขอตาลูกแก้ว ขึ้นรถ พี่น้องเอ้ยอัศจรรย์คักบ่บาน
อืม
ก็คือรถคันนี้ครับผม
อยู่ในนี้ตอนนี้ก็อยู่ในคันนี้ค่ะ
ครับผม
ใช่ไหม
เพราะว่าเพิ่นทุบหมู่บ้านเพื่อเพิ่นสิสร้างเพิ่นก็ได้ขอตา
ขออนุญาต ขออนุญาต อืม
แก้วตาเนาะครับเนาะ
อืมค่ะ
อืมเพราะว่าตั้งแต่ก็ได้ทำลายอยู่แล้ว
คือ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 มันมันต้องผ่านตรงนั้น
เออ อ่าเพราะเพิ่นเพิ่นได้ทุบถิ่มอยู่แล้ว
ถ้าถ้าว่าออกกับอะไรต้องมาหาเอง
เพิ่นก็เลยว่า
ถ้าถ้าไม่ทุบก็ไม่ได้ใช่ไหม
อืมบ่ได้ครับ งานบ่สำเร็จเนาะ
อืม
ที่สำคัญเพิ่นเอามาไว้รถคันนี้ครับผม
ดวงตา
เออดวงตาคู่นั่น เนาะ มาไว้นำรถคันนี้ อ่า สองหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ค่ะชัดแจ๋วท่านผู้ชม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาตรงกันคักตรงกันแน่แถวบ้าน
จารณามีเลขแค่นี้ค่ะ
อืมเพราะว่า
มีตัวเลขแค่นี้
อืม อืม
ปาฏิหาริย์
อ่าเอาตามนั้นนะครับเด้อ
ค่ะ
อย่าขาดครับผมสำหรับผู้ใดเข้ามารับชมรับฟัง คลิปนี้ก็คือ บรรยากาศอยู่วัดปู่เททองครับผม ความฝันจะเป็นจริงว่าเป็นจริง แต่สำหรับส่วนตัวเพิ่นเพิ่นมัก เจ็ดห้าเนาะครับเนาะ
เจ็ดห้า ส่วนตัวส่วนตัวผู้ฝันส่วนตัวตัวของรถ
อ่า ครับผม แต่รถเพิ่นที่มากก็คือหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับผม อืมเอาชัดๆครับผมเนาะ เออเอา ขอให้โชคให้มัน อืม ขอให้โชคให้มัน ให้ร่ำให้รวย อ่าติดตามทางช่องไปขอให้มีแต่ความ โชคดีนะครับเนาะอย่าให้ทุกข์อย่าให้อึดอย่าให้จน อ่ามีแต่ความร่ำรวย นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ